Finally I see blue sky. และแล้วนะคะ แดดก็ออกให้พี่หลิจ้าทุกคนวันนี้นะคะพี่หลิก็เลยตั้งใจนะคะ จะขับรถไปที่ Schwantenmatt นะคะ แต่ระหว่างที่จะไปนะคะ ก็คือเราต้องขับรถผ่านที่ไมริงเกนนะคะทุกคน แล้วก็ระหว่างที่ผ่านนะคะ เราก็จะเห็นน้ำตกนะคะ เป็นแบบยาวมากแล้วก็แบบใหญ่มากนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีค่ายทหารตั้งอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปถ่ายรูปแบบใกล้ๆได้เลยนะคะ แต่ว่านี่มันสะดุดตาพี่หลิก็คือตรงนี้ค่ะทุกคนตรงทางที่จะไป Reichenbach Fall นะคะ หรือน้ำตก Reichenbach นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เราขับรถเลยไปค่ะ จากที่จอดรถอะปกติทั่วไปนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Reichenbach Lodge นะคะ ก็คือมันจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจาก Reichenbach Fall นั่นแหละค่ะทุกคน พี่หลีก็เลยแบบบอกให้สามีเธอไปจอดรถให้ฉันหน่อย ฉันจะไปถ่ายรูปคือแบบสวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะไม่ต้องเสียตั๋วนะคะ เสียค่าเข้านะคะ ก็คือมันอยู่ติดถนนเลยแบบเป็นถนนผ่านหมู่บ้านนะคะ ถนนเล็กๆนะคะ ต้องขับรถไป หรือว่าก็เดินไปจากที่จุดจอดรถทางที่จะไปขึ้นไป Reichenbach Fall นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็เดินทางกันต่อโดยที่เราจะไปที่หมายปลายทางของเรานะคะ
จุด
ก็คือ Schwantenmatt นะคะอ่าทางที่ขึ้นไปก็จะเป็นทางเล็กๆนะคะ เป็นแบบว่าทางรถเลนเดียวนะคะ แต่ว่าก็รถก็วิ่งสวนกันได้ค่ะ แต่ก็ต้องแบบหาช่วงจังหวะขยับให้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าทางมันเล็กมากจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยทางเล็กแบบนี้เลย แล้วตรงนี้นะคะก็มีรถบัสผ่านด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวไปนะคะ ก็สามารถนั่งรถบัสนะคะจากที่ไมริงเกนนะคะ นั่งรถบัสสาย หนึ่งหกสี่ นะคะ ขึ้นไปได้เลยนะคะตอนแรกเราก็ตั้งไปตั้งใจนะคะ
ตอน
จะไปแค่ถ่ายรูปกับวิวอ่าตรง Schwantenmatt นะคะ เพราะว่าคือเห็นมีคนรีวิวเยอะมากๆนะคะ แต่พอขับรถเลยไปจนถึงสุดสายนะคะ เราก็ไปเจอแบบมันมี
Gletscherschlucht ค่ะ
ก็เลยพากันซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ ในราคา แปด ฟรังก์นะคะ ราคา แปด ฟรังก์นี้เราได้ส่วนลด เพราะว่าเราพักที่เมืองอินเทอร์ลาเคนใช่ไหม ตามแบบสถานที่แคมปิ้งนะคะ เขาจะมีส่วนลดให้กับคนที่ไปเยือนสถานที่นั้นๆน่ะ ในเขต area นั้นนะคะทุกคน ตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็โชว์บัตรนะคะที่เราพักตรงเขตนั้นเขตนี้นะ ให้กับเจ้าหน้าที่ขายตั๋วนะคะ แล้วเขาก็ลดให้เราค่ะ และนี่นะคะก็คือ Gletscherschlucht Gletscher นะคะก็คือเป็นคือเหมือนกับเป็นธารน้ำแข็งนะคะ ที่มันได้ละลายแล้วก็ไหลลงมาตามซอกหุบเขานะคะ ทุกคนซอกหุบเขาอันนี้นะคะมันเกิดจากธรรมชาติค่ะเมื่อหลายล้านปีก่อนนะคะ ก็คือแบบว่าน้ำนะคะมันก็ค่อยๆกัดเซาะนะคะเนี่ยหินน่ะจนเป็นแบบร่อง ลึกแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีนี่น้ำที่ไหลลงมาจากธารน้ำแข็งนะคะ ที่มันละลายนะคะ จะบอกว่าน้ำแรงมากค่ะ แล้ววันนั้นที่ไปก็คือแบบว่าอากาศดีอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีละอองน้ำที่แบบว่าตกลงมา เออ แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ น้ำมันก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะพอออกมาข้างนอกนะคะ เขาก็จะมีที่ให้คนแบบนั่งกินข้าวกัน มีคนปิกนิกกันเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนเดินเดินเข้าแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าเดินออกนี่คือแบบเราต้องเดินประมาณสิบกว่านาทีนะคะ กว่าจะกลับมาจุดที่เราซื้อตั๋วนะคะพอมาถึงตรงที่เราซื้อตั๋วนะคะ ทุกคนพี่หลีก็เลยนั่งแวะดื่มดื่มนึงนะคะ นี่วิวจากร้านอาหารนี่นะคะ แบบน่ารักมากสวยมากค่ะ ร้านอาหารแบบน่ารักมากอยากให้ลองไปกันนะ แล้วก็นี่นะคะ จุดนี้นะคะที่พี่หลีตั้งใจตามรอยมา แต่วันนี้คืออากาศเริ่มไม่ดีแล้วอะคือแบบเมฆลงต่ำมากแล้วนะคะ เราก็เลยตั้งใจไว้ว่าเออเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่วันที่ฟ้าเปิดมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยคือตรงเนี้ยคือเห็นเขาถ่ายรูปแล้วมันสวยมาก เดี๋ยวจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะอ้อนสามีมานะคะ ทุกคนเนี่ยดูสิ ทุกคนมันสวยมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขับรถกลับจ้า นี่ถนนก็กลับทางเดิมนะคะ ทุกคนถนนแคบมาก ตอนกลับนะคะ เราได้กลับอ่าขับตามรถเมล์นะคะ รถบัสนั่นแหละ เออ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกขับรถไปเองก็สามารถแบบนั่งรถบัสไปได้นะคะ ขึ้นจากสถานีไมริงเกนนะคะ สายหนึ่งหกสี่นะคะ ทุกคนเนี่ย รถบัสอะ เออ
แล้ว
นี่แหละค่ะ ก็คือทริปของพี่หลิวันนี้นะคะ คือมันทำอะไรได้ไม่เยอะเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กลับไปที่พักค่ะ เดี๋ยววันต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ